มาดูสามแปดหน่อยครับผม ประเดิมทางใหม่โอ้จมไปแล้ว โอ้โห เที่ยวแรกทางใหม่ครับจมไปแล้วครับ มิดด้าม ควันดำไหม โอ้ แค่ได้ยินเสียงก็รู้แล้วว่าแรงอ่ะ สามสี่สี่เฉพาะเครื่องครับแต่ไม่เดิมอ่ะ โอ้วันนี้เราได้ ตัวแรงมาเสริมทัพอีกสองคันนะครับผม เนี่ยฮะอีหลงหัวลาย อีหลงสองยี่นะครับผมเสียแปงตีนผีนะครับวันนี้ ได้เปลี่ยนอาชีพมาขับ สิบล้อนะครับผมวันนี้มา ช่วยเขาขนดินหน่อยอ่ะ นี่มีทีเด็ดอีกคันนึงด้วยครับนี่มาใหม่ อันนี้เป็นวิกเตอร์นะฮะน่าจะเป็นวิกเตอร์สามสี่สี่นะครับ ไม่ใช่สามแปดนะ อ่ะเดี๋ยวมารอดูเสียแปงก่อนครับว่า รถเสียแปงจะแรง เหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผม อ่าเต็มแล้วครับ อ้าวลงบืนบอ โอ้ฝนทำท่าจะตกอีกแล้วครับวันนี้ก็ รอบที่แล้ววิ่งกันสามคันครับรอบนี้น่าจะมีห้าคันหกคันนะครับ โอ้ รถเสียแปงทำไมแรงจังอ่ะ <laughs> อ่าถึงเครื่องจะเล็กแกทีเด็ดอยู่ที่เกียร์ว่างั้นเอา จัดไปครับผม ไปไปไป ไปเดี๋ยวมาดู คันนี้หน่อยครับว่าเป็นสามสี่สี่หรือสามแปดนะครับ แต่ดูจากข้างประตูเป็น เอฟ เอ็ม หนึ่ง อาร์ นะครับ น่าจะสามสี่สี่ เพราะว่ากันชนหน้าถอดออกนะครับไม่ถอดไม่ได้ครับผมงานแบบนี้ ได้ไม่คุ้มเสียนะครับ โอ้รออยู่คันนี้ก็ คันนี้เห็นควันดำๆน่าจะแมปมานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูพี่แกตอนออกตัวครับผม โอ้คันนี้ควันดำครับผม น่าจะ แรงน่าดูนะดูจาก สีควันแล้ว น่าจะแมปมาครับน่าจะไม่เดิมครับผม โอ้ควันดีจัง โอ้เสียงนะ นี่ครับผมชอบคัสซีสามแปดเอ้ยคัสซีวิกเตอร์มากเลย รูมันเยอะดีเนาะ น่าจะให้ตัวได้ดี อ่า วันนี้มันแล้วครับวันนี้ รถเยอะจัดครับวันนี้ นะครับหลุมก็เทเสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็จะกลับมาแล้ว นี่ฮะตัวแรงครับผมนี่ ซีรีส์ห้าร้อยครับคันนี้สามร้อยแปดสิบแรงม้านะครับผม เอฟ เอ็ม หนึ่ง พี เอ้ย เอฟ เอ็ม สอง พี โอ้ลำผิดกรซะแล้วเปิดหัวมาก็ วันนี้รถขุดขุดกันสองคันครับ เพราะว่ารถ รถสิบล้อเยอะครับวันนี้ต้องขุดสองคันครับไม่งั้นขุดคันเดียวไม่ทันครับ แล้วก็จะมีไปรับดินคันหนึ่งครับโน่นอยู่โน่น เอาตัวแรงกลับมาแล้วครับ คุณหลงคุณหลง อ่าโอ้รถไม่ล้างเลยมาออกกล้อง ไม่ไหวเลยคนขับนี่ไม่ไหวเลย รถสวยๆนี่ไม่ล้างเลยมอมแมมหมดเลยเนาะ อ่าครับผมเดี๋ยวรอดูสามแปดออก มาดูสามแปดหน่อยครับผม ประเดิมทางใหม่โอ้จมไปแล้ว โอ้โห เที่ยวแรกทางใหม่ครับจมไปแล้วครับ มิดด้าม โอ้ออกตัวก็จมแล้วครับผม นะฮะเที่ยวแรกของทางใหม่ อ่าสโลเหลียงช่วยชีวิต อ่ะได้นิดเดียว <laughs> ไปแล้วครับโอ้ มันเป็นหลุมอะเป็นหลุม ตกบวกควาย <laughs> ตกบวกตกบวก อ่านี่ดูดูก็สี วิกเตอร์ฮะเป็นรูเป็นรูเลย โอ้เป็นแต่แรงนะไอ้รถได้ไหม คันนี้ควันดำอ่ะ สิบน็อตนะครับ เดี๋ยวไปถามคนขับก่อนว่าเครื่องเท่าไหร่ สามแปดหรือสามสี่สี่ไอ้ สามสี่บ่ แมปบ่ แมปมาบ่ อ๋อเป็นไอแห้งเลยนะ <laughs> ไม่ได้แมปครับแต่ว่าเปลี่ยนไฟล์ว่างั้นเอา โอ้ นู่นหน้าหน้าเขาถอดไว้ข้างบนนู่นหน้าเพราะว่างานแบบนี้ใส่มาไม่ได้หรอกครับ ไม่คุ้ม เอาให้ลงมาแล้วครับผม โอ้ ไม่รู้จะถ่ายคันไหนเลยวันนี้เออเสียแป้งตีนผี เครื่องเล็กกว่าเขาแต่ว่ามีทีเด็ดอยู่ที่เกียร์ว่างั้นเอาไป อีหลงบืนบอ โอ้ เป็นไงฮะ เสียแป้งเขาไม่ได้ขับแรงเฉพาะรถไถนะ รถสิบล้อแกก็โหดนะครับผม เดี๋ยวมารอดูวิกเตอร์นะครับผมวิกเตอร์สามสี่สี่ เห็นเขาบอกว่าวิกเตอร์จะมาอีกคันหนึ่งอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าคันนู้น กี่แรงนะครับ นี่ฮะซีรีส์ห้าร้อยคันนี้สามสี่สี่นะครับผม อู้วันนี้เยอะรถสิบล้อวันนี้มีแต่แรงๆนั้นอ่ะ Isuzu เอฟ วี แซด สามร้อย เอ่อ ซีรีส์ห้าร้อย สามสี่สี่แล้วก็นี่ฮะวิกเตอร์ สามสี่สี่แล้วก็ซีรีส์ห้าร้อย สามแปดแล้วก็อีหลง สองร้อยยี่นะครับ อ่าเดี๋ยวมารอดูดูคันนี้ออกนะครับ ว่าจะจะควันดำไหม ควันดำไหม โอ้ แค่ได้ยินเสียงก็รู้แล้วว่าแรงอ่ะ สามสี่สี่เฉพาะเครื่องครับแต่ไม่เดิมอ่ะ โอ้แรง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  ไปแล้วครับ อ่ะเหลือสามสี่สี่คันนั้นนะครับเดี๋ยวมารอดูตอนออกนะครับผม ฮะสามสี่สี่ออกตัวมาแล้วครับ วันนี้เขาน่าจะใส่กันประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด สิบสองตักนะครับ เนี่ยโอ้คันนี้ก็ แมปมานะครับสามสี่สี่คันนี้ก็ เอาไปแบบชิวๆเลยครับ เอา อ๋อถอยโยกครับไม่เข้าทาง โอ้บังซีนกล้องหมดเลยเสียแป้ง โอ้เสียแป้งนี่ไม่ไหวเลย <laughs> อ่ะหยอกหยอกกันเล่นครับผม ไปแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมารอดูสามแปดคันนี้ออกตัวอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับ ชุดนี้ครับชุดแรกของวันนี้นะครับผม สามร้อยยังเช็ครถยังไม่เสร็จเลยครับอีซูซุสามร้อย เอาไป โอ้ หลุมนี้เอาเรื่องอยู่ครับ ไม่แน่นเท่าไหร่ครับหลุมนี้ เนี่ยต้องได้จอดรออีกนะเนี่ย เนี่ยจอดรออีกคันมาครับ จอดรอวิกเตอร์ลงมาก่อน เพราะว่าวันนี้เท จุดเดียวกันครับแต่ว่าเทหลายคันหน่อย เอาไปพี่โอ้ โอ้ ขนาดเดิมๆนะนี่ ยุบหมดแล้วถนน โอ้ยแรงจริงๆคันนี้ดูดิ รถมันแรงหรือคนขับแรงกันแน่เนาะ <laughs> เนี่ย สับเกียร์ไปเลยอ่ะโอ้โห เอาครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม